อันนี้ไม่ใช่ระเบิดปรมาณูนะครับ อาจจะทำเป็น dirty bomb เอาสารกัมมันตรังสีนะครับเอามาผูกติดกับระเบิดนะครับแล้วไปทำเป็น dirty bomb ก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรงขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นการใช้งานสารกัมมันตรังสีในปัจจุบันเนี่ยเขาจะเพิ่ม issue อีกหนึ่ง issue มาคือเรื่อง security คุณจะต้องมีวิธีการต้องมีมาตรการในการที่จะป้องกันไม่ให้มันสูญหายนะครับไม่ป้องกันไม่ให้มันสูญหาย หรือการใช้งานอย่างผิดวัตถุประสงค์ อันนี้เป็น issue ใหม่นะครับซึ่งทบวงการพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศแล้วก็ประเทศต่างๆ ตอนนี้นะครับเขากำลังพยายามที่จะ ร่างข้อกำหนดกฎเกณฑ์ต่างๆ อันนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อทำให้ประเทศต่างๆเนี่ยนะครับ นำเอาข้อพึงปฏิบัติต่างๆเหล่านี้นะครับนำไปใช้ ประเทศไทยเองนะครับประเทศไทยเองก็มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องเอาเรื่อง security เนี่ยมาเป็นประเด็นสำคัญ ในการที่จะ แน่ใจว่านะครับในการใช้งานในประเทศไทยเนี่ยนะครับความปลอดภัยโอเคนะครับเรามีมาตรการเรียบร้อยแล้ว security เราก็ต้องมีมาตรการเสริมเพิ่มเติมเข้าไป นะครับ security ไม่ใช่มีเฉพาะในการเฉพาะตัวสถานปฏิบัติการอย่างเดียวนะครับ security เองเนี่ยมันจะต้องตามกับ safety ไปตลอด สารกัมมันตรังสีมีการขนส่งถูกไหมครับ การนำเข้ามาจากสนามบินก็ได้จากท่าเรือก็ดีนะครับตอนที่มันวิ่งมาถึงจะถึงตัวสถานประกอบการเองเนี่ยนะครับระบบ security เขาจะต้องมีครับ อันนี้ก็สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามา อันนี้ก็คืองานกำกับดูแลคร่าวๆนะครับที่ผมอยากจะเรียนให้ทราบนะครับ ทีนี้กรณีของเกิดอุบัติเหตุทางนิวเคลียร์ขึ้นมาปั๊บเนี่ยถามว่าสำนักงานปรมาณูเพื่อสันตินะ มีบทบาทอย่างไรนะครับมีบทบาทอย่างไร ตัวสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติเองนอกจากการกำกับดูแลแล้วเนี่ยมีสำนักสำนักหนึ่งนะครับเรียกสำนักสนับสนุน นะครับการกำกับดูแลจากพลังงานปรมาณู เป็นหน่วยงานที่อย่างที่อาจารย์บอกนะครับเป็นหน่วยงานปิดทองหลังพระ ใน ระหว่างที่ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุอะไรเลยนะครับเขาจะมีการเก็บตัวอย่างนะครับมีการเก็บตัวอย่าง ตัวอย่างดินตัวอย่างน้ำตัวอย่างอากาศพืชผักอะไรต่างๆนะครับ ทั่วประเทศ นะครับไป sampling มาเก็บตัวอย่าง พืชผักหญ้าอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ไปเก็บตัวอย่างมาเสร็จแล้วก็มาทำการวัดว่ามันมีการปนเปื้อนมีการเปรอะเปื้อนอะไรหรือเปล่าทำอยู่ตลอดนะครับอันนี้ทำอยู่ตลอดเวลา นะครับแล้วก็จะมีค่าอยู่ค่าหนึ่งเป็นค่า baseline ว่าโอเคกรณีที่มันไม่มีอะไรเลยเนี่ยค่า baseline ในประเทศไทยเนี่ยมันจะมีค่าอยู่ประมาณสักเท่าไหร่ ทีนี้กรณีเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาปั๊บเนี่ยนะครับ ข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับมันจะเป็นประโยชน์มากนะครับเราก็สามารถที่จะรู้ได้ว่าณปัจจุบันณวันนี้นะครับมันมีอะไรแปลกปลอมเข้ามาในประเทศไทยหรือเปล่า ในอากาศ นะครับสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติมีสถานีตรวจวัดอากาศ นะครับตรวจวัดสารกัมมันตรังสีในอากาศหรือตรวจวัดรังสีในอากาศเนี่ยนะครับ8สถานีทั่วประเทศ นะครับตอนนี้ทำงาน 24 ชั่วโมงโดยส่งข้อมูลลิงก์มาที่ตัวสำนักงานเอง นะครับแล้วเราก็สามารถที่จะตรวจสอบได้ว่าณวันนี้ณเวลานี้นะครับ ระดับรังสีในอากาศเนี่ยมันจะมีค่าเท่าไหร่ ซึ่งจนถึงวันนี้นะครับที่ตรวจสอบก็คือว่าระดับรังสียังเป็นระดับรังสีในธรรมชาติเป็นระดับรังสีที่ปกติ ก็หมายความว่าเรายังตรวจไม่พบนะครับมีการปนเปื้อนในอากาศณวันนี้ นะครับแต่เราก็ทำการตรวจต่อไปเรื่อยๆนะครับถ้ามีเมื่อไหร่นะครับแล้วเราก็จะแจ้งให้ทางประชาชนทราบว่าขณะนี้ตรวจเจอแล้ว นะเชิญครับ
อยากทราบว่ามีมาตรการเกี่ยวกับการป้องกันสารปนเปื้อนในอาหาร สารปนเปื้อนกัมมันตรังสีในอาหารที่มาจากญี่ปุ่นบ้างไหมครับ
ครับทีนี้เรื่องอากาศนะครับอากาศมัน
เอาทีละเรื่องนะคะตอนนี้กำลังเรื่องอากาศแสดงว่าเรามีสถานีตรวจวัดอากาศแล้วในประเทศไทยวัดรังสีด้วย 8 สถานีที่ไหนบ้างนะคะท่าน
ไป เรื่อยๆไปเรื่อยๆ ครับ 8 สถานีนะครับ8 สถานี ถามว่ามันน้อยไหมก็ค่อนข้างน้อยนะครับแต่
ทางเหนือ
มีเชียงใหม่มีพะเยามีขอนแก่นอุบลถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอาจารย์พอดีมันอยู่ในนี้มันเปิดไม่ได้
ค่ะค่ะค่ะก็คือเหนือใต้ตะวันออกตะวันตก
เหนือใต้ตะวันออกตะวันตกภาคใต้ก็มีที่ระนองที่สงขลาภาคกลางก็มีที่กรุงเทพ
มีครบ คือมาด้านไหนวัดได้หมด
ครับ นะครับแล้วเราก็มีโครงการที่จะเพิ่มสถานีตรวจวัดในแต่ละ จังหวัดที่มันยังเป็นช่องว่างอยู่ นะครับ
เราตรวจวัดมานานยังคะ
ตรวจวัดมานานหลายสิบปีแล้วอาจารย์
หลายสิบปีแล้วนะคะ
เป็นหลายสิบปีแล้วนะครับตรวจวัดอยู่เป็นประจำ
เขาทำปิดทองหลังพระจริงๆก็คือทำเรื่องตรวจวัดมานานแล้วแต่ก็ไม่มีอะไรที่เป็นเกินอันตรายที่พอที่จะ
นะครับ
บอกภัยเตือนภัยใช่ไหมคะอันนี้เป็นระบบเตือนภัยเลยไหมคะ
ครับผม เป็นระบบเตือนภัยอย่างหนึ่งก็คือว่าเราจะตั้งตัวเกณฑ์เอาไว้นะครับถ้าว่ามันมีอะไรผิดปกติเกินมาสักเท่าตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมี alarm ขึ้นมาแล้วเราก็ต้องไปตรวจสอบโดยละเอียดอีกทีหนึ่งว่าไอ้ที่มัน alarm เนี่ยมันเพราะอะไรมันเป็น false alarm หรือเปล่าหรือว่ามันมีการปนเปื้อนจริงๆนะครับอันนี้เป็นการเตือนภัยอันแรกนะครับตรวจวัดรังสีดื้อๆเลยที่อากาศ นะครับนอกจากตรวจวัดดื้อๆแล้วเนี่ยมันจะมีการดูดฝุ่นเก็บตัวอย่างอากาศผ่านกระดาษกรองผ่านระบบอะไรฟิลเตอร์ของเขาแล้วก็เอาฟิลเตอร์นั้น
ก็จะเก็บฝุ่นมาดูว่ามีอะไรมาบ้าง
ครับแล้วก็เอาฝุ่นมาเช็คอีกทีหนึ่งแต่ตัวนั้นต้องใช้เวลาครับอาจารย์
ใช่ค่ะ
มันต้องทำการ analyze แต่ไอ้วัดดื้อๆในอากาศเนี่ยมันสามารถที่จะบอกได้เลยว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า
แต่สำหรับอาหารนำเข้าไม่มีมาตรการป้องกัน
ทีนี้ในเรื่องมันมีเรื่องอากาศโอเคอากาศจบ
เดี๋ยว ในเรื่องอากาศ
อาหาร มันก็เป็นประเด็นเหมือนกันว่านอกจากมันมาทางอากาศแล้วมันยังมาทางอาหารได้อีกนะครับ ทางอาหารเองเนี่ยนะครับทางสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติกับทางอย.นะครับทางสำนักงานปรมาณูเองไม่มีอำนาจในการที่จะไปเก็บอาหาร นะครับเราต้องทำงานร่วมกับอย.อย.ก็จะมีอำนาจตามกฎหมายในการที่จะไปสุ่มเก็บอาหารที่ต่างๆไม่ว่าจะนำเข้ามาเลยหรือจากตามซูเปอร์มาร์เก็ตอย.ก็มีอำนาจ นะครับอันนี้ก็คือทางอย.เขาดำเนินการอยู่เขาก็จะไปเก็บตัวอย่างตามที่ต่างๆมา
เป็นความรับผิดชอบของอย.
ของ
ไม่ใช่
อย.ครับของอย.เพราะว่าอย.เขามีกฎหมายเรื่องดูเรื่องอาหารอยู่
นี่ผมสงสัยว่ามันมีพบเจอสารปนเปื้อนในอาหารที่มาจากญี่ปุ่นแล้วครับ
เสร็จแล้วก็
ปรากฏว่าทางอย.เขาอายัด แทนที่จะส่งกลับประเทศนะครับ
คืออย่างนี้ครับ
ทีนี้ตอนอายัดไม่รู้จะทำไงกับ สารปนเปื้อนที่มันมาแล้วครับ
คือเมื่ออย.เขาจะ ทำการสุ่มเก็บตัวอย่างมานะครับแล้วก็มาให้ปส.ทำการตรวจวัด นะครับปส.ก็ทำการตรวจวัดเสร็จนะครับแล้วก็รายงานผลไปที่อย.ทีนี้อย.เขาก็จะมีเกณฑ์ของเขา นะครับว่าระดับรังสีระดับสารกัมมันตรังสีปนเปื้อนขนาดไหนนี่ถึงจะเป็นอันตราย นะครับผมจำตัวเลขไม่ได้แน่ชัดแต่ประมาณ100เบคเคอเรลต่อกิโลกรัมอะไรประมาณนี้
แล้วมีมาตรการในการตั้งมาตรฐานป้องกันเรื่องอาหารบ้างไหมครับว่า
ทีนี้ เนี่ยครับมาตรการก็คือว่าในแต่ละตัวเนี่ยนะครับเขาจะมีตัว
ระดับเท่าไหร่เราจะต้องทำอะไรบ้าง
limit ของเขา นะครับสมมุติว่าเขาตั้งตัวเลขไว้ที่100เบคเคอเรลต่อกิโลกรัมแต่ผลการตรวจวัด
ตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งชัดเจนใช่ไหม
มีตั้งไว้เรียบร้อยแล้วครับทางอย.เขาจะมีการตั้งไว้แล้วที่น้ำที่นมที่อาหารที่อะไรของเขาเขาจะมีตัวเลขอยู่ในกฎหมายเขาเลย นะครับเขาจะมีก็คือว่าถ้าอาหารเกินเกณฑ์ตรงนั้นปั๊บเนี่ย เราจะต้องมีมาตรการแล้วประกาศให้ประชาชนทราบว่าไอ้อาหารล็อตนั้นห้ามบริโภค
แล้วไปไหนต่อครับอาหารนั้นๆนะครับ
อาหารเดี๋ยวสิครับ กรณีที่เจอครั้งนี้
กรุณาฟังนิดหนึ่งได้ไหมคะแล้วเดี๋ยวให้ผู้
กรณี
วิทยากรเนี่ยพูดให้จบซะก่อนแล้วค่อยเปิดประเด็นถามดีกว่านะคะ
ทีนี้มันมีข่าวใช่ไหมครับทีนี้มันมีข่าวว่ามันมีการปนเปื้อนแต่ถามว่าการปนเปื้อนตอนนั้นน่ะณขณะนี้นะครับมันเกินกฎหมายที่อย.กำหนดหรือยังยังไม่เกิน
ผมคิดว่าในอนาคตมันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมถ้าไม่มีมาตรการจะเป็นอันตรายได้
ใช่ถูกต้องครับถ้ามันเกินปั๊บนะครับเราจะต้องอายัดสินค้าล็อตนั้น นะ
ทำไมไม่ส่งกลับอะครับ
ส่งกลับได้นะครับเราก็จะต้องบอกไอ้หน่วยงานที่นำเข้ามาบอกว่าโอเคอาหารล็อตนั้นเนี่ยเราอายัดไว้ทีนี้คุณจะทำยังไงต่อ มีทางเลือกคุณ2ประการ ประการแรกคุณส่งคืน ไปเลยส่งคืนบริษัทนำเข้าไปเลย
ทำไมเราไม่บังคับให้ส่งคืนอย่างเดียว
มันหลายกรณีด้วยกันนะครับมันหลายกรณีด้วยกันเขาสามารถที่จะส่งคืนไปนะครับเราประเด็นแรกก็คือเราอยากให้เขาส่งคืนไปมันเหมือนการใช้งานสารกัมมันตรังสีทั่วไป ประเด็นที่2ก็คือว่าถ้าเขาไม่สามารถส่งคืนไปได้เนื่องจากอาหารมันอาจจะเน่าอาจจะเสียอาจจะบูดไปแล้วแล้วแต่ นะครับเรามีหน่วยงานก็คือทางสทน.เองสามารถให้บริการตรงนี้ได้อันนี้เป็น option แต่โดยหลักแล้วเนี่ยอาหารที่มันปนเปื้อนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันปนเปื้อนมาเนี่ยเราจะพยายามจะผลักดันคืนไอ้แหล่งที่มันมาอันนี้ถูกต้องนะครับอันนี้เป็นไอเดียอันเดียวกันการใช้งานสาร
ถ้าไม่ส่งกลับเนี่ยจะต้องไปที่สทนทั้งหมด
จะต้องไปที่สทน.ทั้งหมดเพื่อที่จะจัดการกากเป็นกากกัมมันตรังสี
คือที่สถาบันนิวเคลียร์เทคโนโลยีแห่งชาติมี
อันนี้คือถามว่ามันมีทางไปไหม
เป็นหน่วยงานเดียวในประเทศไทยที่จัดการเรื่องกากกัมมันตรังสีในประเทศนะคะ
ครับ คือ
เพราะว่าไม่ส่งไป
ทีนี้ก็คืออย่างที่เรียนให้ทราบก็คือว่าโดยนโยบายแล้วโดยนโยบายนะครับเราอยากจะไม่อยากที่จะนำเข้ามาแต่กรณีที่มันเข้ามาแล้วแล้วมันไม่มีทางจะไปถามว่าจะไปไหนได้เราก็มีหน่วยงานรองรับอยู่ นะฮะเราก็มีหน่วยงานรองรับอยู่ก็คือตัวสทน.นั้น นะครับอันนี้เป็น อากาศไปแล้วอาหารไปแล้ว
แล้วสทนไม่มี
มี PowerPoint แล้วค่ะใช้ได้แล้วอะไรเข้า
โอเค
สทนมีขีดจำ
PowerPoint
เขาก็มีขีดความสามารถระดับหนึ่งนะครับแต่ถามว่าถ้ามันเข้ามาถ้ามันเข้ามามากๆเนี่ยมันก็
ได้ครับ
อาจจะเกินขีดอันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าแฟร์
แล้วเรามีมาตรการอะไรหลังจากนั้นไหมครับถ้ามันเกินความสามารถที่สทนจะกำจัดกากได้หมดนะครับ
คือ เดี๋ยวนิดนึงนะครับคือ ไอ้ที่ว่าเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่สารกัมมันตรังสีถูกไหมครับ มันเป็นแค่
การปนเปื้อน
การปนเปื้อน
จริงใช่เพียงแต่ว่ามันมาอยู่ในระดับที่ไม่ใช่อยู่ในโรงงานไฟฟ้าแค่นั้นเอง
ฮะมันเป็นการปนเปื้อน ใช่ฮะมันเป็นการปนเปื้อนนะครับมันการปนเปื้อนเพราะฉะนั้นการวิธีการกำจัดเนี่ยมันจะแตกต่างกับไอ้การกำจัดสารกัมมันตรังสีหรือกากกัมมันตรังสีจริงๆซึ่งรายละเอียดนี้ผมไม่ทราบนะครับว่าเขากำจัดอย่างไรนะครับแต่เขาก็จะมีวิธีการของเขาแต่กรณีที่มันเข้ามามากๆเยอะๆเลยเนี่ย อันนี้ก็ยอมรับนะครับว่าสทนเองอาจจะมีปัญหาอยู่บ้าง
แล้วเรามีมาตรการเผื่อไว้ไหมครับว่าถ้ามันเข้ามาเยอะจริงๆเราจะทำอะไรบ้าง
ทีนี้ก็คือว่ามันขึ้นอยู่ว่าเราสามารถจะสามารถที่จะ จำกัด ได้สักขนาดไหนก็คือการความเข้มข้นในการที่จะไปสุ่มตัวอย่าง นะครับถ้าสมมติอย.นะครับอันนี้ก็คือต้องขึ้นกับอย.เขาถ้าอย.มีเจ้าหน้าที่มากนะครับสามารถที่จะดำเนินการแซมปลิ้งได้มากและสามารถที่จะสกัดได้มากนะครับไอ้ที่มันหลุดเข้ามามันก็จะน้อยลง ถูกไหมครับ
เขาไปสกัด
ครับผมขอเพิ่มเติมประเด็นที่ ถามผอ.กิติศักดิ์ตรงนี้นะฮะเรื่องของการควบคุมเรื่องอาหารเนี่ยนะครับ ในประกาศของกระทรวงสาธารณสุขในเรื่องของพรบอาหารเนี่ย การที่จะนำเข้า มาเนี่ยนะครับปัจจุบันนี้ในกฎกระทรวงเราประกาศไว้ว่าเขาผู้นำเข้าเนี่ยจะต้องมีใบ cer รับรองนะฮะว่าปราศจากการปนเปื้อนนะครับซึ่งแต่ก่อนเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้มงวดเรื่องตรงนี้เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะสกรีนตรงนี้เนี่ยนะครับอาหารนำเข้ามา ทุกชนิดเนี่ยนะครับถ้าโดยเฉพาะจากของญี่ปุ่นตอนนี้เนี่ยจะต้องมีใบ cer รับรองว่าระดับรังสีเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำกว่าเพราะนั้นก็เป็นการสกรีนส่วนหนึ่งนะครับซึ่งก็จะช่วยได้เยอะนะครับครับ
ค่ะเดี๋ยวท่าน จากกรมสาธารณสุข
อันนี้
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขจะมีข้อมูลงั้นถึงบอกว่ารอฟังไปก่อนนะคะก็จะวิทยากรจะมีองค์ความรู้ให้เราเยอะแยะนะคะเก็บคำถามไว้สักนิดนึงเพราะตอนนี้เวลาเรา ก็ใช้ไปเยอะค่อนข้างเยอะแล้วนะคะขอเรียนเชิญคุณกิติศักดิ์ต่อเลยค่ะ
ผมขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับอันนี้ก็คงเป็นมือของมิสซิส อะไรเอ่ยลืมมิสซิสเลงเกนนะครับที่ไม่ผิดที่อาจารย์บอกนะครับอันนี้ขอข้ามไปอันนี้ก็คือการประยุกต์ใช้สารกัมมันตรังสีในประเทศไทยนะครับก็มีตั้งเยอะแยะนะครับเวลาคงไม่พอแล้วล่ะ
เลงเกน
นะครับมีทั้งการแพทย์ทางอุตสาหกรรมทางศึกษาวิจัยต่างๆเยอะแยะนะครับ
ค่ะ
อันนี้บอก
คือแสดงว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีรู้เรื่องนี้มา เป็นองค์ความรู้มานานแล้ว50ปีเมื่อกี้ท่าน
ครับผม
กิติศักดิ์บอกนะคะ
ฮะ อันนี้ก็เรื่องของการกำกับดูแลเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับเรามีทั้งเรื่อง safety เรื่อง security มีการกำกับดูแลก็มีการกฎหมายนะครับมีการขออนุญาตนอกจากนี้เราก็มีการส่งพนักงานเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบตามสถานปฏิบัติการต่างๆซึ่งเราทำอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะฮะอันนี้ขอผ่านไป นะครับเรามีกฎหมายมีกฎกระทรวงนะครับ เยอะแยะนะครับอันนี้ผ่านไปเลยแล้วกันนะครับเสียเวลาเนี่ยนะครับสถานีนะครับมีกรุงเทพเชียงใหม่สงขลาขอนแก่นระนองตราดอุบลพะเยา นะครับ อันนี้ก็ตัว หน้าที่ของตัวหน้าตาของสถานีนะครับที่เรียนได้ทราบนะครับมีทั้งการวัดรังสีดื้อๆในอากาศเลยแล้วก็มีการ เก็บฝุ่นเก็บน้ำฝนอะไรมาทำการตรวจวัดนะครับ
อันนี้ประชาชนเข้าไปดูข้อมูลได้ใช่ไหมคะ
ในเว็บไซต์ของปส.เองนะครับตอนนี้ก็จะมีการ
นะคะเว็บไซต์
ลงข้อมูลไว้นะครับว่าขณะนี้นะครับมันมีการมีระดับรังสีเท่าไหร่นะครับในเว็บไซต์ของปส.เองก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้อันนี้ก็เป็นตัว baseline ซึ่งทางสำนักสนับสนุนนะครับก็ได้ทำการตรวจวัดอยู่เป็นประจำนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นค่า baseline ซึ่งเจออยู่ในธรรมชาตินะครับเจออยู่ในธรรมชาติมีทั้งซีเซียมซีเซียมมาจากไหนจริงๆซีเซียมมันไม่ใช่สิ่งที่มันอยู่ในธรรมชาตินะครับ
ซีเซียมค่ะ
แต่ว่าไอ้ตัวซีเซียมตัวนี้มันเป็น
จากทดลองระเบิดนิวเคลียร์
ฮะใช่ทดลองระเบิดนิวเคลียร์แล้วมันก็เป็น
ค่ะ
fallout อยู่ทั่วโลกเลย
ไม่ใช่เป็นสารที่มีอยู่ในตามธรรมชาตินะคะซีเซียม 137ซึ่งเป็นพระเอกตัวรองของไอโอดีน 131ที่เราได้ข่าวกันประจำนะคะ
ครับผม ซีเซียม 137 ฮะ
ก็แสดงว่าทางสำนักงานก็วัด ในสิ่งแวดล้อมหลายท่าหลายตัวอย่างเหมือนกันนะคะในน้ำในดินในข้าวในปลาพวกผักก็มีใช่ไหมคะ
ครับ ในปลา ทะเลในทุกอย่างนะครับก็มีการเก็บตัวอย่าง
เมื่อกี้มีคนถามเรเดียม226นะคะจะเห็นว่ามีค่าอยู่ในนี้แล้วนะคะ
นะครับก็นี่ก็เป็นค่าที่ทางเขาเก็บข้อมูลเอาไว้นะครับเป็นค่า baseline นะ
ค่ะ
ทีนี้นอกจากอากาศนอกจากอาหารแล้วนะครับเมื่อกี้ทางท่าน อรรถกวิทย์ก็ได้ ให้คำแนะนำอันนิดนึงก็คือว่าอันนั้นก็คือเป็นมาตรการหนึ่งก็คือตอนนี้มันจะต้องมีใบ cer มานะครับมีใบ cer มาว่าโอเคสินค้าจากญี่ปุ่นมามันจะต้องมีใบ cer ว่ามันไม่มีการปนเปื้อนอันนั้นก็คือมาตรการในการที่จะสกัด นะครับในการที่สกัดทีนี้มันมีอีกกรณีหนึ่งก็คือว่า นอกจากน้ำนอกจากอากาศนอกจากอาหารแล้วตัวผู้โดยสารเองคนที่เดินทางกลับมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับก็อาจจะมีการเปื้อนการปนเปื้อนที่เสื้อผ้าที่อะไรก็แล้วแต่นะครับทางสำนักงานก็จัดส่งเจ้าหน้าที่นะครับตอนนี้ไปกินไปนอนอยู่ที่สุวรรณภูมิ นะครับคอยทำการตรวจสอบนะครับว่ามันมีการเปื้อนมาที่เสื้อผ้ามาที่อะไรหรือเปล่า นะครับ
อันนี้ที่สุวรรณภูมิใช่ไหมคะ
ครับที่สุวรรณภูมินะครับตอนนี้พนักงานเจ้าหน้าที่ก็คือไปกินไปนอนอยู่ที่นั่นเลยนะครับตลอด 24 ชั่วโมง
ทราบข่าวเหมือนกันว่า 24ชั่วโมงไม่ได้พักเลยเหนื่อยมาก
ครับตอนนี้ก็เหนื่อยมากนะฮะก็เหนื่อยมาก ไม่ทราบว่าเหตุการณ์มันจะจบเมื่อไหร่นะฮะ
นะเราก็ป้องกันนะคะก็สำนักงานก็มีระบบป้องกันนะคะทางที่ คนเข้ามาจากต่างประเทศด้วยนะคะก็จะเห็นว่าสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติในชั้นประสบสรุปเลยนะคะว่า
ครับ
มีหน้าที่กำกับดูแลทั้งในด้านกฎหมายนะคะแล้วก็ ในแง่ของการป้องกันอันตรายนะคะเลยก็มีข้อมูลให้เราทราบว่าในประเทศไทยเราเนี่ยปกติแล้วมีค่าปริมาณรังสีตามธรรมชาติอยู่เท่าไหร่แล้วในพืชผักอากาศอะไรพวกนี้นะคะน้ำดินที่เขาเก็บเป็นประจำอยู่แล้วก็มีระบบเตือนภัยอยู่8แห่งทั่วประเทศไทยนะคะซึ่งเป็นการเตือนภัยทางอากาศนะคะเก็บข้อมูลทางอากาศว่า ใน รอบประเทศไทยเราเนี่ยมีรังสีที่จะมาทางอากาศหรือไม่สารรังสีนะคะอันนั้นก็คือเป็นสารรังสีที่มาในอากาศนะคะหรือสารกัมมันตรังสีนั่นเองที่อาจจะมีการฟุ้งกระจายมานะคะอันนั้นก็เป็นข้อมูลจากท่าน คุณกฤติศักดิ์นะคะผอ.ประจำสำนักกำกับดูแลความปลอดภัยทางรังสีนะคะสำนักงานปรมาณูเพื่อสันตินะคะต่อไปก็ขอเรียนเชิญท่านวิทยากรอันดับต่อไปเลยนะคะ ก็จะเป็นท่านอรรถกวิทย์ สงวนสัตว์นะคะท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักรังสีและเครื่องมือแพทย์กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะซึ่งเป็นหน่วยงานที่ ตรวจสอบมาตรฐานนะคะสอบเทียบเครื่องมือทางการแพทย์แล้วก็ตรวจมาตรฐานเครื่องมือเอ็กซเรย์ที่เราฉายรังสีนะคะ X นะคะ ปอดเนี่ยนะคะว่ามีเป็นไปตามมาตรฐานหรือไม่แล้วท่านก็ยังเป็นหน่วยงานที่ ให้ เรียกว่าไงคะ รังสีประจำบุคคลแบบที่อาจารย์นเรศบอกเนี่ยนะคะว่าหน่วยงานใดที่ทำงานทางด้านรังสีเนี่ยจะต้องเจ้าหน้าที่จะต้องติดตัวรังสีประจำบุคคลเนี่ยทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็จะเป็นคนที่ บริการใช้คำไม่ถูกใช้คำว่าบริการนะคะกับเครื่องมือนี้ให้กับหน่วยงานต่างๆแล้วก็เป็นการปรับเทียบแล้วก็จะบอกข้อมูลกับเราว่าอย่างอาจารย์นเรศได้รับเท่าไหร่แล้วอาจารย์ต้องส่งกลับใช่ไหมคะที่ภาควิชาก็จะส่ง กลับไปทุกเดือนนะคะเดือนไหมคะ ทุกเดือนนะคะให้กับทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เพื่อประเมินว่าอาจารย์แต่ละคนนิสิตแต่ละคนนะคะได้รับปริมาณรังสีใน1เดือนนี้เท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นใน1ปีก็จะ ได้รับเกินเกณฑ์หรือไม่นะคะนั่นก็เป็นหน้าที่ของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะ ที่จะ ดูแลคนไทยแล้วก็ผู้ที่รับรังสีในทางการแพทย์ด้วยนะคะวันนี้ท่านจะมาพูดเกี่ยวกับบทบาทของสาธารณสุขไทยนะคะ ในเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะว่ากระทรวงสาธารณสุขนะคะได้มีบทบาทตรงนี้อย่างไรนะคะบุคลากรทางกระทรวงและก็กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะเรียนเชิญค่ะ
ครับก็สวัสดีท่านผู้ร่วมสัมมนาทุกท่านนะครับ ในบทบาทของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับ เราก็ตระหนักดีถึงปัญหาที่เกิดขึ้นมาพอมันเกิด เรื่องนิวเคลียร์ขึ้นมาเนี่ยนะครับทุกคนเนี่ยกลัวกันหมดนะครับช่วง เราจะสังเกตในช่วงแรกๆ 2-3 วันแรกของการเกิดเหตุการณ์นี้เรียกว่าฝุ่นตลบเลยนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างมันสับสนไปหมดเลยทั้งคนไทยทั้งในประเทศก็สับสนนะครับคนที่อยู่ในต่างประเทศก็สับสนด้วยนะครับ ตอนที่เราติดตามข่าวเนี่ยนะฮะกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ติดตามข่าวตรงนี้อยู่นะครับเราก็ติดตามเรื่องของระดับรังสีที่เกิดขึ้นจากการรั่วไหลที่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นยังไงช่วงแรกเนี่ยเราก็จะมองว่าไอ้ระดับที่เขารายงานมาเนี่ยมันเป็น400 ไมโครซีเวิร์ต400 มิลลิซีเวิร์ตต่อชั่วโมงนะครับ ฉะนั้นบริเวณตรงนี้เนี่ยถ้าคนเนี่ยถ้าอยู่อาศัยสัก10ชั่วโมงเนี่ยนะครับเขาจะรับรังสีประมาณ 4,000 มิลลิซีเวิร์ต ประมาณ 10 ชั่วโมงนะซึ่งไอ้ปริมาณขนาดนี้ที่ทั้งผอ.กิติศักดิ์ทั้งอาจารย์นเรศก็ได้พูดในที่ประชุมไปแล้วนะฮะก็จะเป็นลักษณะที่เรียก LD 50 ก็คือ100 คนตาย 50 คนนะครับ ทีนี้ทางญี่ปุ่นเองเนี่ยเขาก็มีการอพยพ คนในรัศมีประมาณ 20 กิโลเมตรใช่ไหมครับแล้วก็ในรัศมี 30 กิโลเมตรเนี่ยเขาก็จะให้ indoor คือต้องอยู่ในที่พักอาศัยอย่างเดียวนะครับเราก็มีการติดตามสถานการณ์ที่ไกลขึ้นไปด้วยว่าบริเวณโตเกียวเนี่ยเป็นยังไงโตเกียวจะห่างจากฟูจิชิมะประมาณ 250 กิโลเนี่ยนะครับบางทีเราตรงนี้ใช้ข้อมูลเนี่ยบางทีข้อมูลจากทางญี่ปุ่นเองเราก็ไม่แน่ใจบางทีก็โทรไปถามเพื่อนเลยที่เขา ให้ เราซื้อไอ้ตัว dose meter ของเขาเนี่ยนะครับในโรงงานของเขาเขาก็จะมีการตรวจวัดระดับรังสีในสิ่งแวดล้อมของเขาเหมือนกันนะครับวัด dose rate มันเท่าไหร่เราก็จะเช็คอยู่ครับทุกวันเลยเป็นยังไงบ้างแถวแถวชานโตเกียวนี่เป็นยังไงบ้างก็จะเห็นว่าระดับแถวโตเกียวในช่วงนั้นระดับนี้มันยังต่ำอยู่นะฮะซึ่งก็ประมาณ 0.1 ไมโครซีเวิร์ตต่อชั่วโมงอันนี้นะครับซึ่งระดับตรงนี้เนี่ยจริงๆก็คือว่าคนที่สามารถที่จะอยู่อาศัยเนี่ยก็อยู่ได้ ทั้งปีเลยนะครับเพราะว่า limit ของประชาชนทั่วไปเนี่ยการได้รับรังสีจากไม่ใช่สิ่งแวดล้อมจากสิ่งที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ย limit วางเอาไว้ที่1มิลลิซีเวิร์ตต่อปีเพราะฉะนั้นไอ้ dose rate หรืออัตราขนาดนี้เนี่ยเขาก็จะอยู่ได้ตลอดไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของที่น้องหาข้อมูลว่าในช่วงบางช่วงเนี่ยมันจะมีเวลาที่มันเกิดการอะไรฮะการปะทุขึ้นมาเนี่ยนะครับผมไม่อยากใช้คำว่าระเบิดเดี๋ยวไปฟังดูแล้วตกใจนะครับคือการที่ปะทุ
ปล่อย